ยิ้ม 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 ยิ้มมาในตาหวานชื่น ยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอ สดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย Welcome to our online class. Good day, boys and girls. How are you today? I'm good. Thanks. I hope you are doing good as well.
เด็กๆ คะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องแก้คำผิด แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาท่องคำคล้องจองสระกันก่อนนะคะ Are you ready? เด็กๆ พร้อมไหมคะ Listen carefully ตั้งใจฟังนะคะ และ Repeat after me พูดตามคุณครูนะคะ เจ้าอา เจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายดังตะขอ หน้างอตัวตรง Say again please พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าอา เจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายดังตะขอ หน้างอตัวตรง เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปลับสมองกันก่อน เด็กๆ คะ เรามาเข้าสู่ช่วงลับสมองแล้วนะคะ ลับสมอง number one แต่เรามาตกลงกันก่อน เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้อง listen carefully แปลว่าต้องตั้งใจฟังนะ Repeat after me ต้องพูดตามนะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ เราเริ่มเลยนะคะ Start number one พูดตามครูต้อมก่อนนะคะ Repeat after me ทะเล คำที่หนึ่งนะคะ คำที่สอง ทะเร เด็กๆ ว่าสองคำนี้คำไหนถูกคะ ครูต้อมให้เวลา One, two, three, four, five. Time up. คำไหนถูกคะ คำที่ใช้รอเรือหรือลอลิงคะ เก่งมากค่ะ คำที่ใช้
ลอลิง
เดี๋ยวเรามาสะกดคำถูกกันค่ะ ทออะทะ เอลอเล ทะเล เด็กๆ คะ Say again please. ทออะทะ เอลอเล ทะเล ลับสมองข้อที่ 2 ลับสมองข้อที่ 2 นะคะ เดี๋ยวครูต้อมอ่านให้ฟัง Sea แปลว่า Sea แปลว่า ข้อที่ 1 ทะเล ข้อที่ 2 เห็น มองเห็น คำนี้แปลว่าอะไรคะ S E A sea คำนี้แปลว่า ครูต้อมให้เวลา one, two, three, four, five. Time up. S E A sea แปลว่า ทะเล ถูกต้องค่ะ ลับสมองข้อที่ 3 แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ Listen carefully ตั้งใจฟัง Repeat after me อย่าลืมพูดตามนะ ลำไย ลออำลำ ไม้ ยอใย ลำไย คำว่าลำไย ใช้ไม้อะไรคะ ข้อที่ 1 ไม้มลาย ข้อที่ 2 ไม้ม้วน ครูต้อมให้เวลาคิด One, two, three, four, five. Time up. คำว่าลำไยใช้สระไอ ไม้มลาย ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลออำลำ ไม้มลาย ยอใย ลำไย ลำไยเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีเปลือกสีน้ำตาล เนื้อข้างในสีขาว แล้วก็มีเม็ดสีดำ วันนี้หัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก็คือเรื่องแก้คำผิดนะคะ คำในภาษาไทยนะคะ จะมีเสียงที่เหมือนกัน อ่านเหมือนกัน แต่จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เสียงเหมือนกันก็คือตัวทอ ทอ เอ๊ะ มีทออะไรบ้างเอ่ย ทอ ทอทหาร ทอ ธอธง เห็นไหมคะ เสียงเหมือนกันเลย แต่เขียนไม่เหมือนกัน
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมแก้คำผิดกันนะคะ Are you ready? Let's go. แก้คำผิด ดูคำแรกเลยนะคะ ภาระ ภาระ ภาระคำไหนถูกคะ ภาระ ถูกต้องค่ะ ภอสำเภานะคะ ภาระ คำนี้แปลว่าหน้าที่นะคะ
ต่อไปคำต่อไปนะคะลำไย ลำไยคำว่าลำไยเราใช้ตัวไหนคะ
เราใช้สระไอไม้ม้วน หรือสระไอไม้มาลัยคะ ถูกต้องค่ะลำไยเราใช้สระไอไม้มาลัยนะคะ สเปลค่ะลออำลำ ไม้มาลัยยอใย ลำไย
ต่อไปเลยนะคะตำรา ตำรา ตำราเราใช้ตัวไหนคะใช้รอเรือนะคะ มาสะกดพร้อมกันเลยค่ะตออำตำรออาราตำรา ต่อไปเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆหยิบสมุดเล่มสีแดงเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ เด็กๆจะทำนะคะ
เด็กๆคะถ้าเด็กๆขึ้นหน้าใหม่นะคะเด็กๆก็ขึ้นจากบรรทัดที่2เลยนะคะแล้วเด็กๆก็เขียน N N ใหญ่นะคะ2บรรทัดนะคะแล้วก็ O นะคะแล้วก็ dot ขึ้นเดือนใหม่จะเป็นครั้งที่1นะคะ เด็กๆคะแต่ในกรณีที่ถ้าเด็กๆทำข้างบนแล้วนะคะแล้วต้องมาทำข้างล่างนะคะเด็กๆนับต่อจากข้อที่3นะคะ เด็กๆนับต่อจากข้อที่3นะคะนับลงมา7บรรทัดนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วเด็กๆก็เขียน N ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ O dot 1นี่ในกรณีที่เด็กๆต้องทำช่วง ข้างล่างนะคะ แล้วเด็กๆก็ write number เลยค่ะ1 2ติ๊กเอาไว้นะคะลากมานะคะ write number 1นะคะ 1 2 3 number 2 1 2 3 number 3นะคะ เสร็จแล้วยังคะเดี๋ยวคุณต้องรอนะคะ Are you finished? โอเค number 1นะคะเขียนพอพาน สะกดว่าพอ อาพา รอ อะ ระ พา ระ นะคะเด็กๆ two finger นะคะแล้วก็ write equal two finger ติ๊ก ต่อไป Are you finished? โอเค number two นะคะ number two จะเป็นคำว่าทาสี ทอคุณต้องจะใช้ทอธงก่อนนะคะ อา ทา สอ เสือสระอีสี แล้วก็คุณต้อมก็จะ write equal ให้ตรงกับข้างบนนะคะ next number three นะคะ ทะเลทอ
อะ ทะ เอ รอ เร ทะเล แล้วก็ write equal นะคะ เราก็ติ๊ก Are you finished? เดี๋ยวคุณต้อมรอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกัน เด็กๆ คะ หลังจากที่เราลอกโจทย์กันเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำกัน เด็กๆ ดูคำแรกนะคะคำว่าภาระ ภาระแปลว่าหน้าที่นะคะ ภาระตัวนี้ใช้พอพาน ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นพอสำเภาเด็กๆ คะ spell ค่ะ พออาพา รออะระ ภาระ เห็นไหมคะ ว่าเสียงพอเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใช้พอสำเภา เด็กๆ say and write นะคะ พอ อา พา รอ อะ ระ พา ระ Say again please. พอ อา พา รอ อะ ระ ภาระ ต่อไปนะคะ number two next number two นะคะ ทาสีคำนี้อ่านว่าทาสี แต่ถ้าเราหมายถึงกริยาที่กำลังทาสีที่พื้นบ้านหรือว่าที่กำแพงเงี้ย เราไม่ใช้ทอธงนะคะ แต่เสียงจะเหมือนกันเห็นไหมคะ ทอ แต่เราจะใช้ทอทหารนะคะ เด็กๆคะ spell ค่ะ ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี write ค่ะ ทอ เป็นทอทหารนะคะ ทอ อา ทา สอ อี สี ทา สี Say again please. ทอ อา ทา สอ อี สี ทา สี เก่งมากค่ะ Next number three last number แล้วนะคะคำนี้อ่านว่าทะเล แต่คำว่าทะเล ใช้รอเรือใช่ไหมคะต้องใช้เป็นลอลิงนะคะเด็กๆ spell ค่ะ ทออะทะ เอลอเล ทะเล Write and spell นะคะ spell and write นะคะ ทอ write เลยค่ะ ทอ อะ ทะ เอ ลอ เล ทะเล เดี๋ยวเรามาอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ spell คำที่เขียนถูกก่อนนะคะ ชี้เลยนะคะ point นะคะ เดี๋ยวครูต้อมใช้ดินสอชี้นะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ พออาพา รออะระ ภาระ Say again please พออาพา รออะระ ภาระ ภาระอันนี้แปลว่าหน้าที่นะคะ ต่อไป next นะคะ ทาสี spell ค่ะ ทออาทา สออีสี ทาสี Say again please ทออาทา สออีสี ทาสี Next ค่ะ ทะเล spell ค่ะ ทออะทะ เอลอเล ทะเล Again please ทออะทะ เอลอเล ทะเล เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันนะคะ แล้วเราจะได้มาพบกันเร็วๆ ค่ะ
เด็กๆ คะ ช่วงนี้นะคะเรามาสรุปกันนะคะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เด็กๆ ได้ท่องคำคล้องจองสระอาจำได้ไหมคะ ไปฝึกท่องนะคะ แล้วก็เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้การแก้คำผิดนะคะ เด็กๆ คะ การแก้คำผิดคำที่ผิดอาจเกิดจากการที่มีการออกเสียงเหมือนกัน แล้วก็เขียนต่างกันนะคะ เด็กๆ ลองไปฝึกดูนะคะว่าพยัญชนะไทย มีเสียงตัวไหนบ้างที่คล้ายกันหรือเหมือนกันนะคะ และเด็กๆ ก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูต้อมแล้วด้วย เก่งจริงๆ เลยนะคะ เด็กๆ คะณสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ เด็กๆ ก็ยังจะต้อง wear your mask, wash your hand แล้วก็ social distance.